การที่ฟังก์ชันมีความต่อเนื่องเนี่ยก็คือว่าเราสามารถวาดกราฟของฟังก์ชันได้โดยไม่ต้องยกปากกานะครับวาดกราฟได้โดยไม่ต้องยกปากกานะ อย่างเช่น ถ้าเราจะดูตัวอย่างข้างล่างตรงนี้นะครับ สังเกตว่าถ้าเราจะวาดกราฟของฟังก์ชันตัวทางซ้ายมือตรงนี้นะ เวลาเราวาดไปปรื๊ดเราต้องยกปากกาครั้งหนึ่งที่ x เป็น 1 ตรงนี้นะมีจุดว่างๆอยู่แล้วก็ถ้าผมวาดต่อปรื๊ด เราต้องยกปากกาอีกครั้งหนึ่งที่ x เป็น 2 ตรงนี้เพื่อมาวาดจุดข้างล่างตรงนี้เนาะแล้วก็เรามีฟังก์ชันขาดช่วงที่ 3 ตรงนี้อยู่นั้นเราก็ต้องยกปากกาอีกครั้งหนึ่งเราก็เลยได้ว่าฟังก์ชันตรงนี้ไม่ต่อเนื่อง 3 ครั้งที่ x เป็น 1 เป็น 2 แล้วก็เป็น 3 เนาะ หรืออย่างฟังก์ชันทางขวาตรงนี้ถ้าผมจะลองวาดกราฟดูเหมือนเดิมนะ สังเกตว่าที่1เนี่ยกราฟมันหยักๆก็จริงแต่เราสามารถวาดได้เลยวาดต่อไปได้โดยไม่ต้องยกปากกานะครับก็ไม่เป็นไรเราต้องยกปากกาครั้งหนึ่งที่ x เป็น 2 ตรงนี้ที่ขาดช่วงไป มีช่วงหนึ่งที่ฟังก์ชันจะลงไปมีค่าเป็นอนันต์เป็นลบ infinity ตรงนี้นะเราก็ต้องยกปากกาอีกรอบหนึ่งแล้วก็อีกครั้งหนึ่งจะเป็นที่ x เป็น 4 ต้องยกมาจุดตรงนี้ เราก็เลยจะได้ว่าฟังก์ชันทางขวามือตรงนี้จะไม่ต่อเนื่องที่ x เป็น 2 เป็น 3 แล้วก็เป็น 4 ตรงนี้ไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการมองว่าฟังก์ชันต่อเนื่องหรือไม่ต่อเนื่องตรงไหนจากกราฟนะแต่ว่าถ้าเราจะดูจากนิยามเนี่ยเราจะกล่าวว่าฟังก์ชันมีความต่อเนื่องถ้าหากว่าค่าของฟังก์ชันเนี่ยสามารถหาได้ลิมิตสามารถหาได้ซึ่งการที่ลิมิตสามารถหาได้เนี่ยความหมายของมันนะก็คือว่าลิมิตซ้ายกับลิมิตขวาเนี่ยจะต้องเท่ากันนะครับ การที่ลิมิตจะหาค่าได้จริงมันคือการที่ลิมิตซ้ายนะจะต้องเท่ากับลิมิตขวาแบบนี้ไป x เข้าสู่ a จากทางขวามือเนาะแล้วก็ค่าของฟังก์ชันกับค่าของลิมิตเนี่ยจะต้องออกมาเท่ากันด้วยถ้าเงื่อนไข3ข้อนี้มีข้อใดข้อหนึ่งไม่จริงหรือไม่จริง3ข้อเลยเนี่ยเราก็จะถือว่าฟังก์ชันตรงนั้นไม่มีความต่อเนื่องไปอย่างที่เราเห็นข้างล่างตรงนี้เนาะ สังเกตว่าอย่างสมมุติถ้าเราดูฟังก์ชันตัวทางซ้ายมือนะ ที่ x เป็น 1 ตรงเนี้ยลิมิตซ้ายกับลิมิตขวาออกมาเป็น4เท่ากันก็จริงแต่ว่าค่าของฟังก์ชันเนี่ยหาไม่ได้มันก็จะตกสมบัติข้อแรกไปก็เลยถือว่าไม่ต่อเนื่องเนาะหรือที่ x เป็น2ตรงนี้สังเกตว่าลิมิตซ้ายลิมิตขวาออกมาเท่ากันเป็น3ก็จริงแล้วก็ค่าของฟังก์ชันหาได้เป็น2ก็จริงแต่ว่า2ค่าตรงนี้ออกมาไม่เท่ากันดังนั้นข้อ3ตรงนี้ก็เลยจะไม่จริงถือว่าฟังก์ชันนี้จะไม่ต่อเนื่องนะครับ หรือสำหรับถ้าอีกจุดหนึ่งตรงนี้สังเกตว่าลิมิตซ้ายมันออกมาค่าหนึ่งลิมิตซ้ายตรงนี้ออกมาเป็น0แต่ว่าลิมิตขวาเนี่ยออกมาเป็น1ลิมิตซ้ายกับลิมิตขวาออกมาไม่เท่ากันดังนั้นตัวลิมิตของมันเองตรงนี้ก็เลยจะหาค่าไม่ได้มันก็เลยจะขาดข้อนี้ไปคือถ้าจะต่อเนื่องเนี่ยต้องมีทั้ง3ข้อตรงนี้เนาะแล้วก็ เราจะกล่าวว่าฟังก์ชันเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องบนช่วงเปิดถ้าหากว่าฟังก์ชันเนี่ยเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องทุกๆจุดบนช่วงตรงนั้นไปนะครับ